สวัสดีครับ ผมปัญญา ปัญญาดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ถ่ายเท้าสุจริตกุลค่ะ
ครับ
สมเถา
ครับ รายการของเรานะครับ รายการเพื่อคุณภาพชีวิต เราออกอากาศทาง True 85 และ FM 98.75 พร้อมกันในวันนี้นะครับ วันนี้ก็มีเรื่องดีๆที่จะมาเล่าให้ท่าน ผู้ฟังท่านผู้ชมได้ ฟังได้ชม รายการของเราวันนี้ก็มีทั้ง วิดีโอเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับบัลเล่ต์โอเปร่าสุริโยไทย แต่ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีครับ พี่ไทยเถาคุณต้นเถานะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับทั้งสองท่านที่นี่ก็ท่านผู้ชมคงจะรู้จักท่านดี เพราะว่า โอเปร่าที่ท่านไปชมกันหลายๆครั้ง ท่านทั้งสองนี่นะครับ ที่มีชื่อเสียง ทั้งภายในและภายนอกต่างประเทศนะครับ วันนี้ท่านก็จะมาเล่าเรื่องเก่าๆอีกแล้วนะฮะว่า โอเปร่านั้น ที่ได้ดำเนินการมานั้นมีอะไรบ้าง แล้วก็ โดยเฉพาะล่าสุดก็ บัลเล่ต์โอเปร่าสุริโยไทยซึ่งท่านได้ชมไป เมื่อเร็วๆนี้นี่ก็ประทับใจกันมากนะครับ โดยเฉพาะที่ผมไป ก็ประทับใจมาก เพราะว่าได้ไปดู ผู้ที่แสดง นะครับ โดยเฉพาะขอบอกตรงๆว่าติด ตะเวงเทเวตี้ โดยเฉพาะไปเราไปพม่ามาแล้วไปเห็นพม่าเขา ดูละครแล้วเขาก็ เรียกว่าไม่เหมือนกับเรา วันนั้นมาตัวแสดงเขาก็แหมบอกตรงประทับใจ โดยเฉพาะผมไปพม่ามานะ คราวนี้ก็จะมีอีกนะครับ
อาจารย์คิดจะโอนสัญชาติเป็นพม่าอย่างเนี้ย
ค่ะเนี่ย
ไปมาหลายครั้งไปมาหลายครั้งนะครับ
เห็นประทับใจพม่าเนี่ย
ที่
ก็เล่าให้ฟังนิดนึงคือ ผมเป็นคนช่างสังเกต
ครับ
พอเราของคนไทยเวลาออกมาปุ๊บนะครับเพราะเราเป็นคนที่นุ่มนวล ใช่ไหมพระมหากษัตริย์เราก็นุ่มนวลคนไทยเรานุ่มนวลนะครับ แต่พม่าออกมาปุ๊บปั๊บนี่ผมก็โชงชางเลยนะ
โชงชาง
นั่นเป็น จริงๆของชีวิตของจริงนะ ในสมัยโบราณจะเห็นว่านักพม่าที่เขารบอยู่ เขาเอาจริงเขาเอาจังเขา แล้วว่าดีดดิ้นนะว่างั้นเถอะของเราเรียกว่า <laughs> เรียบร้อย
จริงๆแล้วอันนี้ เป็นวิธีที่ผมออกแบบละครเรื่องนี้
ครับ
นะครับ คือ ผมตัดสินใจตั้งแต่ต้นเลยว่า เราจะแสดงความแตกต่างระหว่างสองประเทศ อย่าง โดยการใช้วิธีที่ค่อนข้างจะเข้าใจง่ายมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมได้เลือกไอเดียว่า
ครับ
พม่าจะแสดงเป็นเหลี่ยม ไทยจะแสดงเป็นโค้ง ทุกอย่าง จะแม้กระทั่งคนที่ออกแบบท่าเต้น
ครับ
คนที่ทำเสื้อผ้าคนที่ออกแบบเมคอัพและคนที่สร้างฉากเนี่ย จะต้องยึด ไอเดียนี้มาก่อน
ครับ
นอกจากนั้นเราก็เลือก palette ของสีต่างๆเนี่ย ให้พม่ากับไทยเนี่ยแตกต่างกัน
อ่าครับ
มากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่คนดูเนี่ย เข้าใจทันทีแทนที่จะต้องมานั่งคิดว่า เขาแตกต่างกันยังไง คนนี้เป็นไทยหรือพม่าแน่อะไรเงี้ย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างคือมันมาจากรากอันเดียวกันหมดเลย
ครับ
นะครับ
แต่ที่ผมพูดตรงนี้หมายความว่า <clears throat> ผมเป็นช่างสังเกตอ่ะ ก็จะเห็นว่า มันตรงๆก็คือว่ามันแตกต่างกันนี่คือไทยนี่คือพม่า แล้วนิสัยใจคอ ตั้งแต่อดีตนะครับมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยก็เลยทำให้เราเข้าใจมากขึ้น
ก็ ค่ะก็อันเนี้ยนะคะนอกจากจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนแล้วเนี่ย
ครับ
ในเรื่องการใช้สีสันอย่างที่สมเถาอธิบายแล้วหรือว่าไฟที่ประกอบฉากเนี่ยมันก็จะมีส่วนโน้มน้าวใจให้เห็นความแตกต่างมากขึ้น อย่าง แสงที่ใช้ในฉากไทยนี่ก็นุ่มนวล
ครับ
นะคะแต่พอพม่าออกปั๊บแดงเลยสีมันร้อนแรงนะไม่ใช่ว่า
ครับ
ไม่ใช่เกี่ยวกับเสื้อแดงเสื้อเหลืองอะไรทั้งสิ้นนะคะความร้อนแรงของผู้คนและอารมณ์ก็เห็นแล้วว่าระบำฉากแรกของตะเบงชเวตี้ที่ออกมาเนี่ยซึ่งอาจารย์ปรัชญาประทับใจมากเนี่ยมันแสดงถึงความโกรธแค้น
ครับ
ทารุณโหดเหี้ยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยหลายคนที่ไปดูแล้วไม่เข้าใจว่าตะกร้อใหญ่ๆที่เอาคนใส่นี่คืออะไรท่านขออนุญาต อธิบาย นิดหน่อยนะคะคือเมื่อตะเบงชเวตี้มีความประสงค์จะทำลายอยุธยา
ครับ
ความโกรธแค้นนี่ก็พุ่งพล่านขึ้นมาแบบสุดๆเลยจะทำไงดีด้วยอารมณ์พาล
ครับ
ก็เลยพานักโทษชายเนี่ยมาทรมานนั่นก็คือตะกร้อสมัยก่อนนี่นะเขามีตะกร้อนะคะตะกร้อข้างในเป็นตะปูนะคะเอานักโทษนี่ใส่เข้าไปแล้วให้ช้างเตะ นะคะหลายคนบอกเอ็มอะไรไม่เข้าใจนี่เลยขออธิบายเลย
แต่จริงๆแล้วอันนี้ประเพณีไทยด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ไม่
ใช่แต่
ประเพณีไทยนะจริงๆ
นี่เราก็เอาทำให้เห็นถึงความทารุณของพม่าก็จะเห็นความงดงามมากเลยเพราะมันมีตะกร้อยักษ์ข้างในเนี่ยใส่นักโทษไปตั้ง 3-4 คนแล้วก็ กลิ้งไปในที่สุดในจบฉากก็ตะเบงชเวตี้ขึ้นไปยืนผงาดข้างบนเลยเป็นผู้พิชิตไอ้พวก
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่น่าจะคุยเรื่องนี้ตอนนี้เพราะว่าท่านผู้ชมเนี่ยยังไม่เห็น
พันนี้ ไปเดี๋ยวจะเห็น
เดี๋ยวเปิด
อ่า
เนี่ย
วิดีโอก่อนแล้วค่อย
นั่นสิ
วิจารณ์ดีกว่ามั้ง เพราะตอนนี้เรากำลังจะคุยเรื่องอะไรที่คนที่ไปเห็นมาแล้วจะรู้เรื่องหมดแต่ว่าคนเป็นแสน
ก็ได้
ครับ
คนที่ดูทีวีอยู่ตอนนี้อาจจะ
ครับก็ยังไม่ไปตรงนั้นนะ
<laughs> ก็จริงๆแล้วเนี่ย
มา อยากแต่ถามต่อก่อนที่จะเข้าไปถึง โอเปร่าสุริโยไทยที่จะได้ชม
อือฮึ
นี่เดี๋ยวอาจารย์ขอขัดข้อนิดอย่าพูดโอเปร่าตลอดเวลา
ครับ นั่นแหละครับ
นะคะเพราะว่าที่จริงมันเป็นระบำประกอบบทพากย์ซึ่งขับร้องเป็นเพลงโอเปร่าโอเค
มา อ้าวโอเปร่านะ
ค่ะ
อ้าวก็เอาละครับผมเองก็เป็นนักชมนักฟังคนใหม่นะครับเมื่อก่อนไม่เข้าใจตอนนี้เริ่มจะเข้าใจก็เริ่มติดใจแล้วล่ะนะฮะ ถามว่า เรื่องสุริโยไทยที่จับความมาเนี่ย ที่จะเอาตอนนี้เข้ามาเนี่ย นึกถึงอะไรถึงจะเอาเรื่องสุริโยไทยเข้ามาให้แสดงครั้งเนี้ย
คือ สิ่งความมุ่งหวัง
ครับ
วัตถุประสงค์ที่เป็นหัวใจเลยของเรื่องนี้คือ
ครับ
เราต้องการแสดงออกถึงบทบาทของวีรสตรีไทย
ครับ
ซึ่งเป็นสตรีตัวอย่างเลยในด้านความเสียสละในด้านความรักชาติ และนอกจากซึ่งแสดงเห็นว่าสตรีไทยนี่นอกจากจะเป็นภรรยาหรือเป็นแม่หรือเป็นอะไรแล้วเนี่ยยังมีบทบาทสำคัญมากเลยในประวัติศาสตร์
ครับ
ก็คือจริงๆแล้วคนยุโรปเขาชอบด่าคนเอเชียว่าผู้หญิงต่ำด้อย
ครับ
นะแล้ว
ผู้หญิงคือเพศ
ผู้หญิงเนี่ย
ครับ
ถูกต้องเดินข้างหลังผู้ชายอะไร
ช้างเท้าหลังอะไรเงี้ย
อะไรเงี้ยทีนี้เนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นในทุกวัฒนธรรม
ครับ
ในเอเชียคือเขาไม่มักจะมองและเห็นว่าเหมือนกันหมดไงครับทีนี้ในบางศาสนา ที่เขาอาจจะบังคับให้ผู้หญิงต้องอยู่ในบ้านอย่างเดียวห้ามออกมาต้องคุมอะไรหมด ซึ่งฝรั่งเขาคิดว่าไทยก็เป็นเอเชียก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันต้องเป็นอย่างนั้นเหมือนกันทีนี้เนี่ยสิ่งที่อยากจะให้เห็นชัดๆก็คือจริงๆแล้วในประเทศที่
ครับ
ใช้พุทธศาสนาเป็นหลักของวัฒนธรรมเนี่ยมักจะไม่เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วผู้หญิงมักจะมีอำนาจมากกว่าในประเทศที่เป็นคริสต์มากๆหรือว่าเป็นอิสลามมากๆนะครับเพราะว่า เราไม่เคยมีไอเดียว่าผู้หญิงต้องอยู่ข้างหลังตลอดเวลา
ครับอันนี้คือจุดประสงค์อยากจะสะท้อนให้เห็นว่าผู้หญิงไทย
อืม
นั้นไม่ใช่เรียกว่าตาม แต่บางครั้งบางคราวก็เป็นผู้นำเหมือนกับที่
ก็ถ้าคุณดูดีๆจะเห็นว่าบริษัทไทยมักจะมีผู้หญิงเป็น CEO เป็นต้น ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่หายากมาก
ครับ
ในประเทศที่อ้างว่าตัวเองเนี่ยเลื่อมใสแบบก้าวหน้า
ครับ
เช่นอเมริกาไม่ค่อยมี นะครับแม้แต่บริษัทนี้ก็ตาม <laughs> แม้บริษัทที่พวกเราก็ทำงานให้ผู้หญิงกันทั้งนั้น
ครับ
<laughs> นะครับ
เอบอกตรงเลยผมมานั่งวิเคราะห์ดูหลังจากชมไปแล้วนะก็มามองดูว่า จับประเด็นตรงนี้ขึ้นมามันสะท้อนเยอะ
ใช่
ไม่ใช่นะมองดูให้ภาพสวยงามแล้วก็จบกัน
อืม
เอ๊ะมันต้องย้อนไปเหตุใดถึงไปเอาสุริโยไทเข้ามาตรงนี้นี่ข้อที่หนึ่งเขาบอกต้องการจะให้ชาวต่างชาติได้รู้ว่าประเพณีของคนไทยนั้นไม่ใช่
อืม
ผู้ชายจะเป็นผู้นำนะผู้หญิงก็เป็นผู้นำโดยประวัติศาสตร์ก็มีให้เห็น
ใช่ในประวัติศาสตร์ก็มีคือ
ไอ้นี้ตอนหนึ่งเนี่ยพอนี่ผมเรื่องไว้ใจนะแต่ว่า
อืม
ข้อที่สองก็ ไอ้ผมเวลามองดูว่าเอ๊ะทำไมไปจากกรุงศรีอยุธยาปุ๊บมันก็จะต้องมีดาบเดิบรบกัน แต่ว่าคราวนี้มองดูว่า มีฝรั่งเข้ามาเยอะเลยนะสมัยนั้นนะชาวต่างชาติเข้ามาเนี่ย ก็เลยมาคิดดูว่าเอ๊ะก็ต้องการสะท้อนให้คนไทยรู้นะคนชมนะว่าความเจริญของประเทศไทยเนี่ย มันเริ่มมาตั้งแต่อยุธยาแล้วใช่ไหม
ก็คือในปีนั้นนะครับ
นะฮะ นะ
ปี1614 AD นะครับเป็นปีที่
อ่า
ประเทศจีนสั่งไล่ขับไล่ฝรั่งออกจากเมืองจีน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยประตูสู่ตะวันออกเนี่ย มันมาลงที่อยุธยา
ครับ
นะครับ ตั้งแต่ปีนั้นมาเนี่ย ฝรั่งก็เริ่มมากันใหญ่แล้วก็แม้แต่ในยุคนั้นเนี่ย ใน แม้แต่ในยุคนั้นเนี่ย ประเทศเมืองอยุธยาเนี่ยเต็มไปด้วยคนต่างชาติมีทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นทั้งดัตช์ทั้งโปรตุเกสตอนนั้นฝรั่งเศสยังไม่มาเป็นทางการแต่ว่าก็มีมากันบ้างแล้วนะครับ
ครับ
ในไม่ช้าหลังจากนั้นเนี่ยเรายังมีแบบ คนต่างชาติเนี่ยทำงานให้กษัตริย์ไทยหลายคนเช่นในที่สุดเนี่ยพวกฝรั่งเศสได้มาเป็นทหารใน อะไรอย่างนี้ซึ่งยังไม่ได้เกิดขึ้นตอนนี้ แต่ว่าพวกในกรุงศรีอยุธยาเนี่ย
ครับ
ทหารเป็นฝรั่งเศส ผู้ว่าของนครศรีธรรมราชเป็นคนญี่ปุ่น
อ่า
อะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นมานะครับ
ท่านยามาดะ
ใช่ยามาดะอะไรอะไรเป็นต้น
นะ ยามาดะเข้ามานะครับ
นะครับ
ก็แสดงว่าต้องการจะสะท้อนให้เห็นว่ากรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองเก่าๆเป็นเมืองหลวงของสมัย
แต่เป็น
เจริญ
โน้นมันเจริญแล้วนะ
เมืองที่อินเตอร์สุดๆอินเตอร์สุดๆใช่นี่แหละ
เจริญอินเตอร์
นะฮะ นั่นนี่ในข้อสองคือสะท้อน
<laughs> อืม
ให้ว่าอยุธยาเจริญรุ่งเรืองแล้วนะครับ
ใช่
จากนั้นคนไทยเราไม่ใช่ว่า มามองเห็นว่าตอนนี้เจริญนะมาเก่าแก่แต่มาต้องการให้
คือหลายคนผมคิดว่าเชื่อว่าเราเพิ่งคลานออกมาจากความมืดเมื่อเร็วๆนี้เองแต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆใช่
นะ ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะก็ อันนี้นะ
อย่าคลานถอยหลังแล้วกัน
ก็เคยคลานถอยหลังบ้างแล้วเหมือนกันแต่ว่ามัน
เล็กๆน้อยๆแต่อย่าให้ถึงลงเหว
ครับว่าอย่าคลายแล้ว
มียุคหลายยุคในประวัติศาสตร์ที่สว่างมาก
ครับครับ
ไม่มืดเลย
อันนี้ก็ถ้าได้ชมก็จะรู้ว่าเราต้องการย้อนไปในอดีตว่าความเจริญรุ่งเรืองในอยุธยามาแล้วนะ ภาพที่เราเห็นฝรั่งเข้ามาแล้วนะครับ ก็อันนั้นเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องที่สองเรื่องที่หนึ่งก็คือความที่สุภาพสตรีอยู่นะ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะคุยต่อไปเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
มา
จะดูวิดีโออันแรกนะ
ดูสักนิดหนึ่งดีไหม
ดีดี
อันแรกเนี่ย
อ่า
ยังไม่เห็นฉากจากออเปร่านะครับจากบาเล่นะครับอันแรกเป็นคล้ายๆ เป็นวิดีโอ10 นาทีสั้นๆซึ่งอธิบายว่าคืออันนี้คือก่อนที่มันจะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็น เดี๋ยวดูก็แล้วกันนะจะเห็นว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราชม
แล้วก็
อ้าว
นะคะ
หลังจากนั้นจะมีแบบให้ดูทีละฉากด้วย
ที่ฉากนะฮะ
แต่อันนี้เป็นคล้ายๆแบบ
อ้าวขอตรงวิดีโอขอวิดีโอนะครับ
introduction นิดหน่อยครับ อันนี้มาจาก press conference อันแรก
ครับ
แต่เราจะไม่ได้ยินเสียงนี้ใช่ไหม
จะไม่ได้ยินเสียง
บัลเล่ต์โอเปร่าเรื่องสุริโยไทนี้นะคะคือโครงการซึ่ง ทาง โอเปร่าสยามอินเตอร์เนชั่นแนล ของมูลนิธิมหาอุปรากรกรุงเทพเนี่ยนะคะมีดำริ ที่จะ ทำมาเพื่อ เป็นการเทิดพระเกียรติกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษานะคะ
เรื่องนี้เนี่ยได้ถูกบรรเลงโดยวงออเคสตราที่มีขนาดใหญ่เนี่ยหมายความว่า
เพราะว่า
อาจารย์สมเถาสามารถที่จะระบายสีให้เราเห็นภาพทุกอย่างได้แม้แต่จากการที่เราฟังดนตรีอยู่อย่างเดียวโดยไม่ต้องเห็นภาพอะไรเลยก็ตามนะครับ
สุริโยไทหนูถือว่าเป็นผู้ที่กอบกู้ประเทศชาติของเราค่ะ ให้เราได้มีทุกวันนี้เป็นประเทศไทยค่ะ
It's terribly exciting. I can't wait to play such amazing work, which I have played my friend Song Tao's work before. I know how fantastic it's going to be.
Okay. A very inspiring figure in Thai history. And she happens to be a woman, and that's doubly so, doubly inspiring, because we do need our people, our women to be more active, more involved, and more engaged.
ก็ สำหรับบัลเล่เรื่องใหม่ผลงานของอาจารย์สมเถาสุจริตกุลนะครับ เรื่อง สุริโยไทยเป็น เรื่องที่น่าติดตามมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่จะเป็นฉบับสมบูรณ์แบบ ซึ่งก็จะ ได้ยินมานะครับว่าจะเป็นเรื่องของการนำเสนอ art form แบบใหม่ทั้ง
อันนี้ก็คือบอกว่า อยากให้ไทยมองภาพของอยุธยาเป็นกลม ฮะเส้นโค้งแล้วก็ถ้าเป็นพม่าจะเป็นเหลี่ยมและแหลมแบบนี้ฮะแล้วก็ถ้าเป็น ชาติอื่นๆอาจจะอิงความเป็นชาตินั้นๆให้ชัดขึ้นแบบนี้ฮะเพราะ แต่ว่าโจทย์หลักๆก็คือที่เราจะมาดูนั่นก็คือพม่ากับไทยเนี่ยฮะว่าให้ต่าง
ก็คือเพลงที่ผมได้เล่นนะครับ เป็นเพลงไวโอลินโซโล่กับวงออเคสตรา ก็ชื่อเพลงว่า Deserted City ครับเป็น
เพราะว่าเรื่องสุริโยไทยเนี่ยเป็น เรื่องซึ่ง คนทั้งชาติเนี่ยเข้าใจแล้วก็ซาบซึ้งถึง ความเสียสละซึ่งท่านได้ ทำให้กับประเทศชาตินะคะท่านทรงเป็นวีรกษัตรีซึ่งมีความกล้าหาญแล้วก็ ยอมสละพระชนชีพของพระองค์เองนะคะเพื่อประเทศชาติเพื่อ ปกป้องพระสวามีแล้วก็ปกป้องราชธานีกรุงศรีอยุธยา
โยไทย <laughs> ครับก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งสำคัญทีเดียวของประเทศไทยเรา
ฝีมือนะครับ
เป็นเกียรติสุดชีวิตเลยที่มีโอกาสได้มาใกล้ชิดอาจารย์ขนาดนี้
สมัยนั้นเนี่ยอยุธยาเนี่ยคือจริงๆตอนนั้นยังไม่เป็นพอดีนะแต่ว่ามันกำลังจะกลายเป็น เมืองที่สำคัญของโลกและเป็นเมืองระดับอินเตอร์ ในปีที่เรื่องราวสุริโยไทเกิดขึ้นเนี่ยปีนั้นเป็นปีเดียวกันที่ประเทศจีนเนี่ยปิดประเทศไม่ให้ฝรั่งเข้า นะครับ เพราะฉะนั้นทำให้อยุธยาเนี่ย ด้วยสิ่งที่เขาทำเนี่ยทำให้อยุธยาเนี่ยกลายเป็นประตูสู่ตะวันออก ซึ่งเวลาฝรั่งมาเขาจะบอกว่าเอ๊ะทำไมลอนดอน ไม่สะอาดเท่ากับอยุธยา ทำไม คนก็จะฝรั่งที่มาเขาจะทำไมเมืองนี้ เจริญขนาดนี้ทำไมเมืองนี้เต็มไปด้วยคนต่างชาติมีญี่ปุ่นมีดัตช์มีโปรตุเกสเต็มไปหมดเนี่ย แล้วผมคิดว่าแม้แต่คนไทยเองเนี่ยอาจจะลืมไปว่า ในประวัติศาสตร์เราเนี่ยเคยมีสมัยที่เราเจริญถึงขนาดนี้
And I think this is a good opportunity to deliver that message that ladies, women in Thailand have a role to play and have a tremendous contribution to make.
ก็คาดว่าคงไม่กี่คนไม่กี่อายุคนที่จะมี อัจฉริยะในทางศิลปะในทางดนตรี เช่นอาจารย์นี้เกิดขึ้นมาได้อีกสักไม่กี่คน เพราะฉะนั้นเรามีแล้ววันนี้เราคนไทยต้องร่วมกันภูมิใจครับผลักดันอาจารย์นะครับให้แสดงผลงานชิ้นนี้ออกมาให้เป็นที่ประจักษ์ให้ชาวโลกได้ร่วมกันเห็น
ฐานะภาคเอกชนนะฮะต้องบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงที่อาจารย์ได้มอบเกียรติอันนี้ให้นะครับแล้วก็มาเข้าร่วมในกิจกรรมซึ่งเป็นเรื่องของ ภูมิปัญญาเรื่องของความสามารถทางศิลปะวัฒนธรรมนะฮะ ในสายของคนที่ทำงานทางธุรกิจเนี่ยโอกาสน้อยมากครับที่จะมีโอกาส มาทำงานที่เป็นเรื่องเป็นราว ก็คิดว่าจะทำไงที่จะสื่อสารสิ่งเหล่านี้ออกมานะครับก็เลยใช้นะฮะเรื่องของลวดลายไทยเข้ามานะครับมีการเลือกลายที่เหมาะสมที่จะแสดงถึงลักษณะของความเป็นไทยนะฮะที่ของพม่าเนี่ยนะครับเราก็จะมีสไตล์แบบหนึ่ง ลายที่เราใช้ในกรณีของไทยก็คือเป็นลายของพุ่มข้าวบินนะครับ พุ่มข้าวบินนะฮะหรือว่าปูน ข้าวบิณฑบาตอะไรเนี่ยนะครับ
เพลงหรือดนตรีใน บัลเล่ต์โอเปร่าเรื่องสุริโยไทเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความพิเศษและมีความใหม่มากนะครับ เพราะว่าในแต่ละท่อนหรือแต่ละ movement ซึ่งแน่นอนว่าจะเล่นบรรเลงต่อกันไปตลอดทั้งเรื่องนะฮะ ก็มีเอกลักษณ์ ที่เอกลักษณ์เฉพาะตัวต่างกันนะครับ เพราะว่าจะมีทั้ง dance ที่ เป็นการเต้นที่มีเอกลักษณ์พิเศษ จังหวะการเต้นรำที่มีเอกลักษณ์พิเศษของยุโรปนะครับของตะวันตกเช่นซาราบาน บางทีก็ มีจังหวะเต้นรำแบบ ชาคอนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะพบในเพลงสมัยเรเนซองส์และในสมัยบาโรกเป็นต้น
ก็คงเป็นวีรสตรี ของชาตินะคะที่ก็เป็นแรงบันดาลใจสำหรับต้นในการเราจะทำอะไรก็ตามนึกถึงส่วนรวมนึกถึงประเทศชาติเป็นหลักค่ะ ถ้าจะถามว่าท่านคืออะไรท่านก็คือทรงเป็นแรงบันดาลใจอันหนึ่งสำหรับต้นค่ะ
ก็เห็นไปแล้วนะคะตะกี้นั่นก็เป็น งานแถลงข่าว
เป็น
ที่
ใช่ อันนี้คือก่อนที่คนดูได้เห็น
ครับ
ค่ะ
ระหว่างจริงนี่คือเริ่มที่จะอธิบายว่า
ตัวอย่าง
จะได้เห็นอะไรในอนาคต
ครับ
แล้วเดี๋ยว
รู้แต่ว่า
จะกลับมาได้เห็นนะครับ
ผมจับประเด็นตรงนี้ได้
ครับ
อีกมากมายเลย
ครับครับ
แต่ว่าช่วงนี้คง เรา
เดี๋ยวกลับมาคุยต่อใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวเรากลับมาดูต่อนะคะ
เราหมดเวลาแล้วขอเดี๋ยวก็มา กลับมาคุยต่อช่วงที่สองนะครับช่วงนี้ขอ พักสักครู่ครับ
ขอบคุณครับ